แทนนักลงทุนแล้วแหละ เพราะว่าคำถามนักลงทุนตอนนี้คือ สองแสนสามหมื่น ล้านที่อยู่ในหุ้นไทยอะค่ะ ตอนนี้นักลงทุนสับสนนะคุณหมู
ครับ
ไม่รู้จะทำยังไงกับเงินก้อนนี้ หนึ่ง จะขาย สอง จะรอ แล้วถ้าขายแล้วจะไปไหน จะเอายังไง แล้วเศรษฐกิจไทยหุ้นไทยเนี่ย มันมีจุดอะไรที่มันมีความน่าสนใจอยู่หรือเปล่า อันเนี้ยต้องขอมุมมองอันนี้ก่อนสักนิดนึงก่อนที่คุณหมูจะพาไปท่องโลกไกลถึงอเมริกา ยุโรป
โอเคครับ
นะคะ ค่ะ
ก็ก็จริงๆต้องบอกอย่างนี้ครับว่าเราเราเราก็มีการคุยกันนะครับในทีมของเรานะครับว่าเอ่อในส่วนของตัวไทยเนี่ยนะครับเราเราประเมินยังไงนะครับจริงๆถ้าเราไปดูในฝั่งของตัวตัวเอ่อ outstanding ของตัว LTF เนี่ยนะครับก็มีประมาณสักเกือบๆสอง สองแสนสี่หมื่นล้านโดยประมาณนะครับทีนี้ประเด็นที่น่าสนใจนะครับเอ่อเราเราประเมินตลาดหุ้นไทยยังไงเอาเอาบ้านเราก่อนจริงต้องบอกอย่างนี้ครับว่าเอ่อปีนี้นะครับโมเมนตัมเปิดมาต้นปีเนี่ยนะครับอ่าจริงๆมันต่อเนื่องจากปีที่แล้วด้วยแหละนะครับเอ่อเอาปีนี้ก่อน <coughs> ถ้ามองไปข้างหน้า ปัจจัยบวกปัจจัยลบของตลาดหุ้นไทยคืออะไรก่อนที่จะมีคำแนะนำนะครับว่าเราจะยังไงดีกับกับตัว Set Index ของเรานะครับเอาปัจจัยบวกก่อนนะครับปัจจัยบวกเนี่ยจริงๆเนี่ยปลายปีเนี่ยส่งออกของเราเนี่ยค่อนข้างจะเริ่มดูดีขึ้นนะครับแต่พอมาเจอสมัยของทรัมป์เนี่ยนะครับของเราก็อาจจะเจอผลกระทบนะครับในเรื่องของตัวการส่งออกนะครับแล้วก็ของเราเนี่ยอยู่ในกลุ่มประเทศที่ <coughs> ถ้าไปดูดัชนีตัวหนึ่งครับที่เรียกว่าเอ่อ Trump Risk Index เนี่ยนะครับบ้านเราเนี่ยนะครับก็เกินดุลสหรัฐค่อนข้างเยอะนะครับอยู่ในแบบ top ทรีครับที่ที่ถือว่ามีความเสี่ยงค่อนข้างมากทีเดียวนะครับกับเรื่องของนโยบายเศรษฐกิจของทรัมป์นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอันเนี้ยนะครับก็เป็นปัจจัยอันหนึ่งที่ต้องระมัดระวังนะครับเรื่องของการส่งออกที่ตอนแรกอ่ะดูดีเอ่อท่องเที่ยวนะครับจริงๆเนี่ย สามสิบห้าถึงสี่สิบ ล้านคนในปีนี้นะครับก็คิดว่าน่าจะเป็นไปได้แต่ว่าถ้าไปดูในส่วนของตัวเมื่อเทียบกับตอนโควิดเนี่ยก็อาจจะยังไม่ได้กลับไปเทียบกับก่อนโควิดนะครับแล้วก็ประเด็นอันนึงเป็นปัจจัยบวกนะครับที่ <coughs> คิดว่าจะพอเป็นเครื่องยนต์อันนึงได้ก็คือการเบิกจ่ายงบประมาณของภาครัฐนะครับอาจจะไม่ได้ล่าช้าเหมือนปีที่แล้วนะครับแต่ทีนี้คำถามคือนโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจของเราเนี่ยมัน impact พอหรือเปล่าที่จะสร้างความเชื่อมั่นนะครับให้กับตัวนักลงทุนหรือดึงเศรษฐกิจไทยขึ้นมานะครับให้ จี ดี พี เนี่ยสามารถแตะ สามเปอร์เซ็นต์ ได้อย่างที่คาดการเอาไว้คำตอบคือต้องไปลุ้นกันเพราะอย่างมาตรการต้นปีเนี่ยถ้าเรามาดูเรื่องของตัว E E-Receipt เนี่ยวงเงิน ห้าหมื่น ก็จริงแต่ว่ามันจะแบ่งเป็น สามหมื่น กับ สองหมื่น ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
ค่ะ
<coughs> อีกประมาณ สองหมื่น ที่เอาไว้ซื้อเอ่อพวกสินค้า โอท็อป อะไรพวกนี้อาจจะไม่ได้มีผลนะครับกับตัวตลาดหุ้นไทยมากนักเพราะว่าไม่ได้เกี่ยวกับบริษัททะเบียนนะครับ
ค่ะ อืม
<coughs> เนี่ย มาตรการอาจจะไม่ได้เซอร์ไพรส์กับนักลงทุนมากนักนะครับ อันเนี้ยปัจจัยบวกอาจจะไม่ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ ทีนี้ปัจจัยเนี่ยนะครับรออยู่ข้างหน้าพอสมควรเลยนะครับ
อืม
อันแรกเลยนโยบายของของตัวทรัมป์เองนะครับค่อนข้างจะชัดเจนนะครับว่า flow เนี่ยมีโอกาสไหลไปยังฝั่งของตัวสหรัฐมากขึ้นไม่ใช่แค่ไทยนะครับ across the board ในเอเชียเนี่ยน่าจะไหลไปยังฝั่งของของสหรัฐเพิ่มขึ้น
ค่ะ อืม
อันที่สองนะครับ เรื่องของตัวกำไรบริษัทจดทะเบียนบ้านเราเนี่ย ส่วนใหญ่เนี่ยต้นปีเนี่ยจะตั้งไว้สูงปุ๊บสูงไปก่อน แล้วค่อย revise down ลงมานะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ย
ค่ะ
เอ่ออันเนี้ยเป็นอันนึงที่เราอาจจะต้องจับตาในช่วง week หน้านะครับ ว่าจะเริ่มมีเรื่องของงบแบงค์นะครับออกมานะครับ มันจะเป็นตัว reflect นะครับว่ากำไรบริษัทจดทะเบียนเนี่ยเทรนด์จะเป็นยังไงต่อนะครับ
ค่ะ
เอ่อเรื่องที่สามนะครับที่เป็นความเสี่ยงนะครับก็คือเรื่องของความมั่นใจของนักลงทุนนะครับ เกี่ยวกับตลาดทุนบ้านเรานะครับ
อืม
จริงๆเกิดเคสตั้งแต่กลุ่มโรงพยาบาล กลุ่มเอ่อโรงไฟฟ้านะครับ กลุ่มเรื่องของ <coughs> ค้าปลีกนะครับที่ส่งผลต่อความเชื่อมั่นเรื่องธรรมาภิบาลของตลาดหุ้นบ้านเรานะครับก็เกิดแรงเทขายมานะครับตลอดนะครับเอ่อปีที่แล้วเนี่ยตลาดหุ้นไทยบ้านเราเนี่ยโดนต่างชาติขายสุทธิไปนะครับ
ค่ะ
ประมาณแสนห้าหมื่นล้านโดยประมาณนะครับ
เยอะนะคะ ปีที่แล้วทั้งปีเหรอคะคุณหมู
<coughs> ใช่ครับ
อืม
ถ้าเฉลี่ยเนี่ยเฉลี่ยต่อปีเนี่ยนะครับก็เอ้ยเฉลี่ยต่อเดือนเนี่ยนะครับก็เฉลี่ยหมื่นสามหมื่นสี่นะครับต่อเดือน
ค่ะ
ทีนี้ถ้ามาดูภาพนี้ครับชัดเจนว่าว่าผมทำด้านบนเนี่ยคือ Set Index นะครับด้านล่างเนี่ยคือคือตัวแรงขายต่อเดือนนะครับของต่างชาติจะเห็นได้ว่ามี
ค่ะ ค่ะ
flow ช่วงเดียวครับที่ที่เข้ามาต่างชาติเข้ามาซื้อคือช่วงกลางเดือนสิงหาคมนะครับจนถึงสิ้นเดือนกันยายนนะครับแล้วก็เริ่มเป็นแรงขายแล้วนะครับเฉลี่ยต่อเดือนเนี่ยนะครับก็ประมาณหมื่นหมื่นกว่าล้านนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเอ่อตอบคำถามนะครับว่า
อืม
<coughs> โมเมนตัมของหุ้นไทยเป็นยังไงผมให้ดูภาพนี้ก่อน
ค่ะ
ภาพนี้ครับเราเราทำ forecast สำหรับตัวเอ่อ set index นะครับซึ่งปัจจุบันเนี่ยนะครับต้องบอกว่า อี พี เอส growth เนี่ยนะครับตั้งไว้ประมาณสักเอ่อ อี พี เอส เนี่ยประมาณสักเก้าสิบสี่บาทนะครับก็ตีเป็น
ค่ะ
growth สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ แต่ถึงเวลาจริงครับต้องบอกงี้ว่า set index บ้านเราเนี่ยนะครับพอตั้งต้นปีมาสูงแล้วค่อยๆ revise down ลงมาเรื่อยๆนะครับพี
ค่ะ
อี บ้านเราเทรดกันอยู่ประมาณสักสิบเจ็ดเท่าโดยประมาณนะครับ
ค่ะ
ทีนี้ถ้าไปดู scenario นะครับของเราเนี่ยจริงๆมันควรจะเป็นตัวเลขนี้นะฮะ หนึ่งพันหกร้อย นะครับแต่เราแต่เราไม่ได้คิดแบบนั้นเราคิดว่าสุดท้ายแล้วครับ
ค่ะ
scenario ของของการการปรับลดกำไรบริษัทจดทะเบียนเนี่ยมีมากกว่านะครับแต่เรายังให้ไว้ประมาณสัก พี อี เนี่ยเทรดกันอยู่สักประมาณค่าเฉลี่ยหรืออาจจะถูกกว่าค่าเฉลี่ยนะครับประมาณสัก ศูนย์จุดห้า เอส ดี นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสีเหลืองๆเนี่ยคือ base case ที่เรามองเอาไว้คือเป็นไปได้นะครับตั้งแต่หนึ่งสามห้าหกนะครับจนถึงหนึ่งสี่หกหกแปลว่าอะไรแปลว่าตลาดหุ้นไทยเราเนี่ยนะครับอันนี้คือ base case นะครับอยู่ประมาณสักติดลบ สองเปอร์เซ็นต์ จนถึงบวก หกเปอร์เซ็นต์ ถ้าบวก หกเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบ โดยประมาณ
ค่ะ
นะครับ หนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบ
อืม
หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ นี่คือ base scenario ที่เราทำไว้ตั้งแต่ต้นปีแล้วนะฮะ
ค่ะ
<coughs> base case เราให้ไว้ไหมก็ให้แต่ให้ให้น้ำหนักน้อยนะครับ index น่าจะขึ้นไปประมาณสักเอ่อหนึ่งห้าสามศูนย์ นะครับเทรดกันอยู่ที่
ค่ะ
สิบเจ็ด เท่านะครับแล้วถูก revise down เอ่อ earning ไม่ค่อยเยอะ
ค่ะ
กำไรเนี่ย สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ซึ่ง ถ้าดู index level ตอนนี้นะฮะเอ่อ หนึ่งพันสามร้อยหกสิบ นะครับต้องขึ้นไปประมาณเกือบๆสองร้อยจุดนะครับ
อืม
ก็อาจจะแอบหืดนิดนึงนะครับแต่ไอตัวขา downside เนี่ยนะครับเราให้น้ำหนักพอสมควรเลย พอๆกับ
อืม
เอ่อ base scenario เลยนะครับเราคิดว่าตัวของเอ่อบ้านเราเนี่ยนะครับน่าจะถูก revise down อี พี เอส แต่ขึ้นอยู่กับว่า จะเทรดกันอยู่ที่ พี อี เท่าไหร่ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ downside เนี่ยได้ตั้งแต่ หนึ่งสามห้าหก นะครับจนถึง หนึ่งสองสี่เจ็ด เลยนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้นะครับ real time ที่เราคุยกันเนี่ยคือประมาณ หนึ่งสามหกศูนย์ นะครับมันก็อยู่ใกล้ๆตรงนี้แล้วนะครับสังเกตว่าเราไม่ค่อยไม่ค่อยมอง positive สักเท่าไหร่ นะครับเอ่อ
ค่ะ
range เนี่ยที่เป็นไปได้เนี่ยคือสีเหลืองกับสีสีแดงตรงนี้ครับที่มีโอกาสเป็นไปได้ก็เท่ากับว่ามีโอกาสนะครับ
อืม
หก ถึงติดลบ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ให้น้ำหนักสีเหลืองกับสีแดงมากกว่านะครับเพราะฉะนั้นคำตอบคือกำไรอาจจะไม่ได้เยอะตอนนี้ให้น้ำหนักไปขา
ค่ะ
downside มากกว่าเราด้วยนะครับเพราะฉะนั้น
อืม
<coughs> กลับไปที่ตัว LTF เรานิดนึงแล้วกันนะครับณตอนนี้นะครับ outstanding เนี่ยนะครับมีอยู่ประมาณสัก สองแสนสี่หมื่น ล้าน
ค่ะ
เอ่อต้องบอกงี้ว่าคำตอบของผมเนี่ยอาจจะไม่ได้ fit for all หมายความว่า อาจจะไม่ได้เหมาะสำหรับทุกคนเพราะว่าแต่ละคนเนี่ยอาจจะมีปัจจัยที่แตกต่างกัน
ค่ะ
ผมผมให้ให้สำหรับคนที่บอกว่าโอเค
ค่ะ
ไม่ได้ไม่ได้รีบใช้เงิน นะครับแล้วก็ไม่ได้จะรีบไปซื้อพวกกองลดหย่อนภาษีอีกแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็อาจจะรอจังหวะนะครับที่ขึ้นไปประมาณสัก หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ หรือ หนึ่งพันห้าร้อย แล้วค่อยทยอยลดไปตรงนั้นนะครับแต่สำหรับใครที่อาจจะมีเขาเรียกว่าต้องซื้อกองลดหย่อนภาษีนะครับตอนนี้
ค่ะ
เอส เอส เอฟ มันก็หมดไปแล้วนะครับก็จะเหลือไทย อี เอส จี กับ ไอ เอ็ม เอฟ นะครับวันนี้คำถามคือ
ค่ะ
ไทยกับเทศผมมองยังไงผมมองต่างประเทศน่าสนใจกว่าโดยเฉพาะหุ้นโลกหุ้นสหรัฐนะครับคิดว่ามี
ค่ะ
potential growth ที่ดีมากกว่านะครับถึงแม้จะแพงนะครับแต่แพงแล้วเราก็ยังคิดว่าไปต่อได้นะครับเอ่อ scenario ทำยังไงนะครับก็มองไว้สองกรณีนะครับอาจจะรอใกล้ๆ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ นะครับแล้วค่อยสวิตช์ออกไปนะครับไปไอ
ค่ะ
เอ็ม เอฟ ก็ได้นะครับที่ที่เป็นกลุ่มของหุ้นโลกนะครับหรือหุ้นสหรัฐนะครับอันนี้ก็เป็นธีมที่น่าสนใจหรือหรืออย่างกอง Eastspring นะครับก็มี เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ไอ เอ็ม เอฟ
ค่ะ
นะครับหรือแม้กระทั่งตัว จี คิว จี ไอ เอ็ม เอฟ นะครับอันนี้ก็เป็นธีมที่ค่อนข้างน่าสนใจแล้วก็มีมี potential growth ที่ดีกว่านะครับทีนี้คำถามคือ เอ่อต้องบอกงี้ครับว่า ตัว Set Index อาจจะเจอปัจจัยอีกอันหนึ่งคือ เมื่อไหร่ที่ตลาดมันมัน rebound ขึ้นมาใกล้ๆอย่างที่ผมบอกครับ พันสี่ร้อย พันสี่ร้อยห้าสิบ เนี่ย ผมเชื่อว่าไม่ใช่แค่นักไม่ใช่แค่ต่างชาตินะครับ คนที่ถือ LTF เนี่ย จ้องขายอยู่เหมือนกัน
จะรุมขายใช่ไหม?
ใช่ครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะมีมี upside ขึ้นไป เวลามันขึ้นไปเนี่ยมันก็เจอแรงกดดันจากแรงขายนะครับ เพราะฉะนั้นก็คิดว่านะครับอาจจะต้องถึงเวลาที่ที่ต้องตัดใจนิดนึง
ค่ะ
เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าไปดูตัวเลขเนี่ยนะครับเอ่อผม cut off ที่ปี หกสอง แล้วกัน ปี หกสอง ก็เป็นปีสุดท้ายนะครับที่ที่เอ่อสามารถนะครับลงทุนในฝั่งของตัวตัว LTF ได้นะครับ
ค่ะ
ก็เป็นอันนึงที่คิดว่าอาจจะต้องเขาเรียกว่าหาโอกาสนิดนึงแล้วกันไม่งั้นเนี่ยถ้าเกิดแช่ไว้เนี่ยผมคิดว่ามันมันเป็นต้นทุนค่าเสียโอกาสนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับสำหรับตัวตัว
ค่ะ
LTF บ้านเรานะครับ
หุ้นไทยนะคะ ก็สรุปนิดหนึ่งนะคะ สำหรับ เอ่อ แนวคิดในเรื่องที่ว่าเราจะมองยังไงกับหุ้นไทยเนี่ย เอ่อ ทางคุณหมูก็มองภาพบวกกับภาพลบให้เราได้เห็นภาพแล้วนะคะว่า ในเรื่องส่งออกนี่เราน่าจะได้รับผลกระทบพอสมควรจากนโยบายของทรัมป์นะคะ การท่องเที่ยวพี่ไปที่ แอร์พอร์ต นี่คนมาเต็มเลยนะคุณหมู
ครับ
คิดว่าเนี่ยเป็นปีที่ดีของไทย แล้วก็คือเมืองไทยนี่มีเสน่ห์เยอะอยู่นะ ในแง่ของต่างชาติ เพราะว่ามันมีสถานที่ท่องเที่ยวเยอะ แล้วตอนนี้คนจีนก็กลับมาจากการสังเกตของเราอะนะคะ เดี๋ยวตัวเลขเราต้องมา
ครับ
proof กันอีกที
ครับ
แล้วก็มันแน่นมากเลยอะที่สุวรรณภูมิเนี่ย <chuckles> พี่เห็นแล้วเนี่ย
คือคือต้องบอกว่าช่วงช่วงมกรามันเป็นช่วงช่วงยังอยู่ในช่วงของ
ค่ะ
High Season อยู่
พีก อ่าเป็นช่วงพีกต้องต้องไปวัดกันนิดหนึ่ง
นะครับใช่ครับก็ก็น่าจะเป็นแรงที่ที่ที่ช่วยได้แต่
ค่ะ
ช่วงเนี้ยก็ดันมีข่าวเรื่องของเรื่องของนักท่องเที่ยวจีนนะครับที่
อ๋อใช่คนดังใช่ไหม?
ที่มาปิดล้อมประตูอันเนี้ยอาจจะเป็นอันหนึ่งที่อาจจะส่งผลนะครับต่อเรื่องของการท่องเที่ยวเพราะฉะนั้นผมถึงบอกว่า
กระทบ อืม
ปัจจัยบวกเนี่ยมันถูกมันถูกลดทอนความน่าสนใจลงไป
ถูกลด ด้วยข่าวลบเนาะ
นะครับ
แล้วก็อันนี้เรื่องของนักท่องเที่ยวจีนน่ะ
ใช่
มีอีกเรื่องหนึ่งนะ มีสีสันอีกเรื่องหนึ่งนะ ปรากฏว่าเมื่อก่อนมีทัวร์ศูนย์เหรียญใช่ไหม
ครับ
ตอนนี้มันก็จะเปลี่ยนรูปแบบ เขาบอกว่าพาไปวัด พาไปซื้อเครื่องรางของขลัง แล้วก็ปลุกเสก
อืม
แล้วก็ขายเอง ผลิตเอง ขายเอง
ครับ
แต่เช่าสถานที่คนไทย
อาๆๆ
<chuckles> เช่าวัดไทย
ครับ
คือมันก็มีการพลิกแพลง
ครับ
แล้วก็มีการหาโอกาสใหม่ ๆ แต่ แต่สิ่งที่เราเห็นในเรื่องของการท่องเที่ยวก็คือ เอ่อ เรา เราเห็นนักท่องเที่ยวที่เป็นยุโรปมากขึ้น และที่เพพี่เห็นแล้วกัน
ครับ
เอาเป็นว่าที่พี่เห็นอะนักท่องเที่ยวยุโรปมากขึ้น พี่ไปกระบี่ ภูเก็ตเนี่ย เราเห็นนักท่องเที่ยวยุโรป ซึ่งน่าจะมีคุณภาพดีกว่าจีนเนาะ
ครับ
ซึ่งอันเนี้ยมันมีข้อดีตรงที่ว่ามันก็จะมาแทนจีนได้ อันนี้เรื่องท่องเที่ยวก็ถือว่ามี มี มีบวกแล้วก็มีลบบ้างอะนะคะ แต่ส่งออกเนี่ยค่อนข้างจะมีข้อลบพอสมควร แล้วก็ภาครัฐเนี่ยจะกลายเป็น เป็นพระเอก ที่เราก็
ครับ
ques question mark คำโต ๆ ว่าจะช่วยได้จริงหรือเปล่า แล้วก็มาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจเนี่ยเราก็
ครับ
question mark เหมือนกันว่าจะ ส่งผลได้จริงไหม เพราะฉะนั้นนักลงทุนต้อง ต้อง เอ่อ พิจารณาเรื่องนี้เป็นตัวหลักในการตัดสินใจว่าจะถือหรือว่าจะขาย LTF นะคะ
ใช่ครับ
ปัจจัยลบเนี่ยมันเยอะอย่างที่เราเห็นนะเรื่อง อ่า governance ของบริษัทจดทะเบียนก็มีทุกอาทิตย์เลยนะข่าวเรื่องลบนะคะ
ครับ
มันยังไม่จางนะคะ เราเลยไม่รู้ว่าเราจะฟื้นความเชื่อมั่นได้เมื่อไหร่นะ อันนี้เป็นเรื่องลบอย่างหนักเลย
ครับ
แล้วก็ตัวผลประกอบการเนี่ยของเรามันจะต่างกับอเมริกาเนาะ พี่ฟังในเรื่องการ projection ของผลประกอบการอเมริกาส่วนมากเขาจะตั้ง ตั้งไว้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถึงเวลามันขึ้น ยี่สิบห้า ของไทยตั้งไว้สูง
ครับ
แต่ถึงเวลาจริงต่ำ <chuckles> มันจะกลับกัน
ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับ
มันมันก็เป็นเรื่องหนึ่งที่ ที่ challenge ประเทศไทยมากเลยนะคะ เรื่อง เรื่องผลประกอบการ แล้วก็เรื่องความเชื่อมั่นพี่ว่าเป็นตัวกดมากสุด แล้วก็ Fund Flow ทีนี้แรงถล่มขายของ LTF เนี่ยเป็นเรื่องที่คนกังวล แล้วก็มันตัวเลขมันเยอะจนมันน่ากลัว เพราะมัน สองแสน ล้าน สองแสนกว่าล้าน
ครับ
มันเลยทำให้แรงซื้อของนักลงทุนในประเทศก็ต้องกังวลนะ
ใช่ครับใช่
ใช่ไหมคะ ในขณะเดียวกันนักลงทุนต่างประเทศก็ขายอยู่แล้ว
ครับ
นะคะ ตามสถิติ ตามตัวเลขเนี่ยที่เมื่อกี้คุณหมูบอกอะขายอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นต้อง ต้องเวทระหว่างปัจจัยบวกปัจจัยลบให้ดี แล้วก็การตัดสินใจในตอนนี้ที่จะถือหรือว่าจะขาย LTF เนี่ย
ครับ
เอ่อ มันเป็นเงินของเราเนาะ ก็ต้องดูว่ามันขาดทุนเท่าไหร่ แล้วเราจะฟื้นขาดทุนนี้ด้วยกลยุทธ์อะไรนะคะ
ครับ
กลยุทธ์ก็คือถือรอนะคะ หนึ่งก็คือถือแล้วก็รอ เมื่อกี้คุณหมูก็ให้แนวทางไว้แล้ว ถ้าถือรอก็ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ จะถึงเมื่อไหร่ อันนั้นเราคาดการณ์ได้ยากนะคะ เพราะว่ามันมีแรงขายมันถึงไหมคะ?
จริงๆต้องบอกงี้ครับว่าว่า ขึ้น ขึ้นอยู่กับว่า เอ่อ ช่วงที่ทรัมป์มาเนี่ยนะครับ เขาจะใช้ Policy อะไร คือส่วนใหญ่เวลาเข้ามาเนี่ยจะมีนโยบายแบบ เจ็ด วันแรก ซึ่งเขาจะ
ค่ะ
pressure ตัวฝั่งเอเชียเลยหรือเปล่า รวมถึงถึงปลายมกราก็จะมีนโย
อ๋อ
เอ่อ มีการประชุมเฟดนะครับซึ่งอันเนี้ยครับก็น่าจะ
ค่ะ
impact กับ กับในฝั่งของตลาดเอเชียเหมือนกัน ก็เดี๋ยว เดี๋ยวไปเล่าใน พาร์ต นั้นให้ฟังนะครับ
อ๋อ ทีนี้ส่วนมากก็นักลงทุนก็อยากจะรู้คำตอบแหละ ถ้าให้ฉันรอจะรอกี่ เดือน ซึ่งอันนี้เนี่ย
ครับ
เป็นคำตอบที่ถามว่ามันขึ้นอยู่กับสถานการณ์หลาย ๆ อย่างที่ ที่เราอาจจะต้องประเมินกันไปเรื่อย ๆ อะนะคะ แต่เป้าหมายตรงนั้นมันก็คือ เอ่อ อยู่ที่ประมาณ พันสี่ร้อยห้าสิบ ถึง พันห้าร้อย ถ้า ถ้าสมมุติเราจะรอตรงนั้น แต่ถ้าเราไม่รอหมายความว่าเราไปหาโอกาสใหม่ ๆ ซึ่งทางคุณหมูก็มีคำแนะนำว่า เออ ถ้าเราอยากจะไปหาโอกาสใหม่ ๆ ก็หุ้นโลกก็เป็นอะไรที่น่าสนใจ เพราะว่าทรัมป์ก็เพิ่งกลับมา นะคะเพื่อที่จะมาสร้าง
ครับ
policy อะไรต่างๆที่ pro growth ในส่วนของอเมริกานะคะ
ครับ
ก็อันนี้น่าจะเป็นจุดที่ เอ่อ ในส่วนของลูกค้า LTF น่าจะมีไอเดียอยู่สักประมาณนี้นะคะ ในการที่บอกว่าจะเอาไงดี กับกอง LTF ที่ครบ
สำหรับพี่ๆนักลงทุนที่สนใจลงทุนในกองทุนหรือว่ามีพอร์ตอยู่แล้ว ที่ต้องการจะปรึกษาเพิ่มเติมหรือปรับเปลี่ยนพอร์ต ก็สามารถแอดไลน์มาที่ แอท Wealth Republic หรือว่าสแกน คิว อาร์ Code ได้ตามหน้าจอนี้เลยครับ เพราะ Wealth Republic ของเรามีทีมงานที่อยู่ในอุตสาหกรรมนี้มากว่า สามสิบ ปี และเรายังให้บริการแบบ one stop service และเรายังสามารถจัดพอร์ตให้นักลงทุนเป็นรายบุคคล เพื่อที่จะตอบโจทย์ให้ตรงตามเป้าหมายของแต่ละบุคคลครับ และ Wealth Republic ยังมีแอปพลิเคชันที่ช่วยให้นักลงทุนติดตามพอร์ต และลงทุนได้อย่างง่ายขึ้น และยังมีฟังก์ชันอื่นๆอีกมากมายที่ใช้ง่าย และตอบโจทย์ทุกการลงทุน สามารถดาวน์โหลดได้แล้วที่ Play Store App Store หรือสแกน คิว อาร์ Code ได้ตามหน้าจอนี้เลยครับ เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารการลงทุนดีๆ ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ และนี่ก็คือทั้งหมดของ Wealth Republic ในวันนี้ และพบกันใหม่ในครั้งหน้าครับ สวัสดีครับ